นั่นดูท่าเอาสิอุ้ยหวาดเสียวหยุดหยุดก่อนพี่หยุดก่อนเดี๋ยวรถจะโฉบไปซะก่อนนั่นมาอีกขั้นและแปลงร่างซะด้วยเหตุเกิดบนถนนมิตรภาพนครราชสีมาขอนแก่นบริเวณแยกหนองแหวงตำบลหนองแหวงอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาชายปริศนาอายุประมาณ 25-30 ปีสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมายืนฝึกวิทยายุทธกลางถนนหวังใช้วิชาหยุดรถรถยนต์แต่ละคันบีบแตรกันสนั่นพี่ก็ไม่หวั่นไหว
ผมก็ย่านน้ำตกใจน้ำล่ะครับถ้ามันเกิดอีหยังขึ้นมาผมก็อยู่หันน้ำเนาะ ผมก็ย่านว่า มันเป็นตะส้นนี่หลีนะคนใส่เสื้อ มืดๆทึบๆมันแนมบ่เห็นไก่นะครับผู้คนขับรถมันแนมบ่เห็นไก่มันเป็นตะย่าน
แถมมียกมือพนมบรมคาถาหยุดรถซะด้วย ชาวบ้านก็พลอยตกอกตกใจลุ้นหวั่นจะเกิดอุบัติเหตุ
บายบายแล้วเนาะ เพิ่นมามันยางมากลมมาเลยผมก็แนมมึงอยู่ดอกแต่ว่าเห็นมันกับข่ายกับข้านะ มาหอนหันเห็นเขาเปิดเพลงในรถมันก็เต้นอยู่เพลงในรถผมก็เลยจำได้มันหลายปีแล้วแต่ก่อนมันก็เคยไปเต้นอยู่กลางถนนนี่แหละ
งานนี้ร้อนไปถึงพี่ตำรวจต้องรีบเข้ามารวบตัวหนุ่มจอมยุทธแม่เล่นใช้อภินิหารหยุดรถแบบนี้ไม่ต้องมีแล้วไฟแดงเดี๋ยวพี่จอมยุทธรับจบเองสะภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ